อ่ามาคนพุธกลางวันไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของคุณในสัปดาห์นี้นะจ๊ะได้ไพ่ราชินีเหรียญอ่า นะบางท่านรอเงินอยู่มีใครรอเงินอยู่บ้าง นะคะมีใครรอเงินอยู่บ้างนะคะให้พิมพ์คำว่าคนพุธกลางวันนะให้พิมพ์คำว่ารับเงินก้อนโต นะคะให้พิมพ์คำว่ารับเงินก้อนโตนะจ๊ะคนพุธกลางวันสัปดาห์นี้นะจ๊ะเห็นไหมราชินีเหรียญเลยนะคะรับเงินก้อนเบิ่มเล่มนะคะก้อนใหญ่เลยเหรียญเหรียญใหญ่เลยนะคะสัปดาห์นี้รับเงินก้อนโตค่ะสำหรับคนพุธกลางวันนะคะอืม โอเคไพ่ใบต่อไปนะคะได้ไพ่สี่ไม้เท้าสี่ไม้เท้านี้งานดีนะคะหรือมีโอกาสนะสัปดาห์นี้มีโอกาสที่จะได้ไปงานมงคลหรือบ้านของคุณอาจจะมีงานมงคลนะเออบ้านของคุณก็ได้หรือญาติพี่น้องก็ได้หรือได้ไปงานมงคลก็ได้หรือถ้าเป็นไพ่งานเนี่ยงานดีมากช่วงนี้สัปดาห์นี้ นะคะเออสมัครงานไว้ก็จะได้งาน นะคนว่างงานหรือตกงานคนค้าคนขายเห็นไหมเห็นเห็นคนกำลังมีความสุขใช่ไหมค้าขายดีกำไรดีโดยเฉพาะมาคู่กับไพ่ราชินีเหรียญเนี่ยนะและไพ่ราชินีเหรียญเนี่ยรับทรัพย์ทุกวันเลยนะโดยเฉพาะคน ท่านใดที่ขายของเงินสดเนาะเงินสดเงิน คนละครึ่งอะไรก็แล้วแต่เงินเข้าทุกวันเนาะอืมนะคะส่วนคนทำงานประจำงานก็ดีนะจ๊ะเออนะบางคนรับงานโปรเจกต์บางคนก็ทำงานมาสักระยะหนึ่งนะงานโครงการอะไรต่างๆนะคะมีโอกาสที่จะได้ส่งงานมีโอกาสที่จะสำเร็จนะคะอืม โอเคไพ่หนึ่งดาบไพ่หนึ่งดาบนี่ในตำแหน่งของหัวหน้างานสัปดาห์นี้เขาเข้มข้นหน่อยนะเออเขาเขาเรียกเขาเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเข้มข้นเขาเอาจริงเอาจังนะสัปดาห์นี้เจ้านายคุณนะนะเวลาคุณทำงานเราอย่าเล่นๆนะคะต้องเอาจริงเอาจังเหมือนกับเขานะคะเวลาจะพูดจะจาอะไรกับหัวหน้างานก็ดูอารมณ์เขาสักนิดหนึ่งนะคะอืม นะบางทีเจอหัวหน้าพูดตรงหัวหน้าแบบหัวหน้า บางบางบางท่านนะหัวหน้าบางท่านก็เป็นคนพูดตรงๆนะพูดตรงๆพูดห้วนๆนะแต่เป็นคนจริงจังอืมนะคะเออ นะแล้วก็ไพ่หนึ่งดาบมาเนี่ยนะถ้าถ้าเป็นงานส่วนตัวหรือทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือถ้าไม่มีหัวหน้างานเป็นงานที่เราทำด้วยตัวเราเองเนี่ยประมาณนั้นน่ะให้ระวังเรื่องคดีความนะสัปดาห์นี้คนคนพุธกลางวันนะอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคดีความของคนอื่นหรือแม้กระทั่งคดีความของตัวคุณเองนะคะในสัปดาห์นี้นะอย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่นดีที่สุด นะจัดการเรื่องของเราดีกว่าอย่าไปยุ่งเรื่องคนอื่นนะเพราะงั้นเดี๋ยวคดีความมันจะพัวพันนะอ่ะโอเคค่ะคนพุธกลางวันดวงของคุณช่วงวันที่สี่ถึงวันที่สิบมาดูเรื่องงานงานโอเคนะคนทำงานประจำนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จกับงานที่ได้รับมอบหมาย คนว่างงานตกงานมีเกณฑ์ได้งานดีๆทำนะคะมีเกณฑ์ได้งานดีๆทำอาจจะได้งานจากการแนะนำของเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง นะคะเออฝากงานให้เรานะคะหรือถ้าคุณไปงานมงคลเจอคนนั้นเจอคนนี้เจอเพื่อนเก่านะคะเจอญาติพี่น้องบางทีการมีการพูดคุยกันนะคะว่า สมมติเราเราตกงานเราว่างงานอยู่เขาอาจจะชักชวนให้คุณไปทำงานก็ได้หรือแนะนำงานให้กับคุณพาคุณไปทำงานอย่างนี้ก็ได้นะคะอืมในด้านการเงินนะการเงินของคนวันพุธกลางวันนะมีเกณฑ์ได้เงินรอเงินได้เงิน เจรแต่ถ้าแต่ถ้าเป็นเงินที่ต้องเจรจา นะถ้าเป็นเงินที่ต้องเจรจาก่อนที่จะได้นะใช้วาจาใช้คำพูดเพราะๆนะคะใช้วาจาใช้คำพูดเพราะๆนะคะจึงจะมีโอกาสที่จะได้เงิน นะคะถึงแม้ว่าเราจะเป็นเจ้าหนี้ก็ตามแต่ถ้าคุณไปพูดแบบเหมือนขู่อ่ะใช้อำนาจใช้ขู่อะไรประมาณนั้นก็จะไม่ได้นะคะนะคะก็ก็คุยกันดีๆคุยกันพูดเพราะๆนะก็มีโอกาสที่จะได้เงินหรือถ้ารอเงินอยู่ก็ได้ข่าวดีเรื่องเงินนะคะอืม ต่อไปค่ะในด้านของคนค้าคนขายอย่างที่บอกอย่างที่อาจารย์จะบอกแล้วนะก็เงินเข้าทุกวันส่วนในเรื่องของความรักความรักสัปดาห์นี้อยู่ไกลกันคิดถึงกัน เนาะหลายๆคู่อยากกลับบ้านอยากมาหาครอบครัวอยากมาหาลูกอยากมาหาแฟนนะคะเอออยากเดินทางมาอยากจะกลับมาบางคู่นะคะแต่บางคู่นะคะอยู่ด้วยกันก็ไม่คุยกันก็มี นะคะนอนหันหลังให้กันก็มี นะเออบางคนเครียดงาน นะจนบางบางคนบางบางคู่นะคะบางคู่ทำงานจนเครียดเครียดแล้วก็ คือ ไม่มีปฏิสัมพันธ์ต่อกันนะเวลาคนเวลามันเครียดอะเนาะเออจริงๆแล้วจริงๆแล้วเราอยู่ด้วยกันเนี่ยคนเป็นผัวคนเป็นเมียกันเนี่ยถ้ามีอะไรปรึกษาหารือกันพยายามพูดคุยกันนะบางทีอาจจะได้แบ่งเบาในเรื่องของความทุกข์ความอึดอัดใจลงได้บ้าง นะเออ นะถ้าเขามาปรึกษาเรานะถ้าแฟนเรามาปรึกษาเราเราก็เป็นผู้ฟังที่ดีอะไรที่เราแนะนำเขาได้ก็ค่อยๆแนะนำ ไม่ใช่ไปสั่งเขาว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้นะคนไม่ชอบนะถ้าถ้าไปสั่งเนี่ยไม่ชอบคือคนเราทุกคนไม่ชอบรับคำสั่ง แต่ชอบรับคำแนะนำที่แบบฟังแล้วบอกเออเนาะเออมันน่าจะใช่นะมันน่าจะเป็นอย่างนี้นะเออนะคะอ่าต่อไปค่ะสำหรับคนโสดนะคนโสดสัปดาห์นี้นะคะถ้าคุณมีคนคุยอยู่นะคะมีคนคุยมีคนติดต่อมีคนเขาเรียกอะไรคุยกันมาสักระยะหนึ่งเมื่อก่อนก็เกิดจากความใกล้ชิดเป็นเพื่อนกันทำงานด้วยกันนะคะหรือเป็นเพื่อนเก่าแล้วกลับมาคุยกันหรือเป็นแฟนเก่าแล้วกลับมาคุยกันอะไรประมาณนั้นหลายๆคู่นะคะกำลังพูดถึงในเรื่องของการใช้ชีวิตร่วมกัน นะกำลังวางรากฐานวาง สร้างบ้านด้วยกันสร้างธุรกิจด้วยกันกำลังพูดคุยกันเรื่องแบบนี้หรือกำลังคิดที่จะคบกันจริงๆละ นะคะเอาละเราตกเราเรา มาเป็นเพื่อนกันมานานละรู้ใจกันละอยากจะคบกันจริงๆละนะมีการเปิดตัวมีการพาไปพบญาติผู้ใหญ่มีการ พาไปพบเพื่อนๆอะไรประมาณนั้นนะคะอืม โอเคต่อไปค่ะสำหรับในเรื่องของสุขภาพสุขภาพสัปดาห์นี้คนวันพุธกลางวันมีเกณฑ์นะมีเกณฑ์นะไปโรงพยาบาลผ่าตัดนะหรือทำศัลยกรรมนะผ่าตัดเล็กผ่าตัดใหญ่หรืออาจจะทำจมูกทำตาทำนมนะนะเพราะไพ่ผ่าตัดขึ้นมาทำศัลยกรรมขึ้นมาสัปดาห์นี้ทำศัลยกรรมได้ไหมทำได้ไหมถ้าดูจากไพ่แล้วต้องดูวันดี นะต้องดูวันดีก่อนที่จะไปทำ นะต้องดูวันดีนะวันนี้เหมาะกับคุณหรือเปล่านะคะเออหรือถ้าทำมาแล้วนะคะหรือถ้าทำมาแล้วนะคะให้ดูแลแผล ดูแลแผลที่ทำมาให้สะอาด นะคะระวังการติดเชื้อระวังเป็นหนอง นะคะระวังมันบวมอะไรประมาณนั้นนะคะเออเวลาคุณผ่าตัดอาจารย์แนะนำนิดหนึ่งหลังจากที่คุณผ่าตัดมาแล้วในหนึ่งอ่ะอ่ะหนึ่งเดือนเลยนะอันนี้จากประสบการณ์เล่าจากประสบการณ์จริงๆของอาจารย์เลยในหนึ่งเดือน งดของหวานทุกชนิด ของหวานทุกชนิด ผลไม้ฉ่ำน้ำ ผลไม้รสหวานหวาน นะเออ นะคะงด นะอย่างเช่นลองกองลำไย นะคะอะไรอะ ส้มโอหวานหวานเอ่อ คันอะไรขนุน แล้วก็ทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยผลไม้ที่มีรสหวานทั้งหมด นะคะพยายามงดเพราะว่าน้ำตาลมันจะทำให้แผลไม่แห้งทำให้แผลแห้งช้า นะทำให้แผลไม่แห้งแล้วทำให้เป็นหนองด้วย นะทำให้แผลติดเชื้อด้วยนะคะผลไม้ที่จะทานได้ก็จะมีพวกแอปเปิลพวกฝรั่งเป็นผลไม้แห้งๆพวกนี้จะทานได้นะคะอืมโอเคแล้วก็พยายามดื่มน้ำ ดื่มอ่าดื่มน้ำน้ำอุ่น น้ำอุ่นไปทางร้อนนะจ๊ะแผลคุณจะหายไวมากแต่ถ้าคุณดื่มน้ำเย็นแผลก็หายช้าเหมือนกันแล้วแผลไม่สวยด้วยนะคะอ่ะโอเคนี่คือเคล็ดลับนี้เล็กๆน้อยๆนะจ๊ะอ่ะมาดูในเรื่องของการเสริมดวงอ่ะการเสริมดวงก่อนถึงการเสริมดวงมาดูวันดีวันดีเรื่องงานของคนวันพุธกลางวันก็จะมีวันที่สี่นะติดต่องานดีลงานเสนอโปรเจกต์อะไรประมาณนี้หรือเซ็นสัญญาเกี่ยวกับงานนะจะมีวันที่สี่ดีนะวันที่สี่ดีมากๆเลยนะคะนะวันเดียวจริงๆส่วนในเรื่องของเงิน นะวันเดียววันโชคดีวันดีเรื่องเงินนะคะก็จะมีวันที่ วันที่เจ็ดวันที่แปดวันที่เจ็ดวันที่แปดดีเรื่องเงินสองวันนี้นะจ๊ะอ่าสำหรับในด้านของการเสริมดวงการเสริมดวงของคนพุธกลางวันสัปดาห์นี้นะสัปดาห์นี้นะจ๊ะเออ นะคะของเงินปังๆใช่นะคะอ่านะคะสัปดาห์นี้นะคะคุณได้ไพ่เดอะฟูลเสริมดวงให้ทำบุญกับเด็กหรือมูลนิธิเด็กต่างๆนะคะหรือโรงพยาบาลเด็กนะคะและมีไพ่จักรพรรดิมาไพ่พ่อขึ้นมาใครดูแลคุณพ่อขอพรพ่อโอนเงินให้พ่อเป็นการเอาเคล็ดหรือถ้าพ่อคุณไม่อยู่แล้วก็ทำบุญอุทิศบุญให้กับท่านเป็นการเสริมดวงคุณ สีเสริมดวงให้ใช้สีแดง ให้ใช้สีเขียวนะสีแดงสีเขียวเป็นสีเสริมดวงของคุณในสัปดาห์นี้ นะคะอ่ะส่วนสื่อของคุณมาจากอายุพ่อท่านใดมีตาไข่เลขธูปตาไข่ถ้าใครมีกุมารก็เลขจากกุมารเลขจากเด็กเล็กๆเป็นสื่อให้กับคุณทั้งสัปดาห์ส่วนเลขหน้าไพ่คนพุธกลางวันสัปดาห์นี้ศูนย์ สี่ สาม แปด สองนะคะศูนย์ สี่ สาม แปด สองเป็นเลขหน้าไพ่ของคนพุธกลางวันสัปดาห์นี้โชคดีทุกคนค่ะ